คุณจะได้รับการติดต่อจากใครบางคน มาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คพลังงานของตัวคุณกันก่อน เป็นอย่างไรกันบ้าง หากตรงไปฟังกันต่อ หากไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ กดหัวใจ กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วย คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ Energy ของตัวคุณในช่วงนี้เป็น energy ของคนที่เหมือนอยู่กับตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ มีความกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ในสำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับหน้าที่การงาน หรือว่ามีเรื่องเงินที่จะต้องได้ใช้ มีความจำเป็นที่จะต้องเอาเงินเก็บมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อือฮึมีเกี่ยวกับเรื่องงานสำหรับบางคนอาจจะเป็นการย้ายงานการเปลี่ยนงาน แล้วมันส่งผลทำให้อาจจะกระทบไปถึงเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันสำหรับบางคนอาจจะหมายถึงการย้ายบ้านนะคะ มีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะกระทันหัน ซึ่งคุณเองก็ตกใจเหมือนกัน คุณเองก็เหมือนจะรับมือไม่ไหว แต่ว่าสุดท้ายแล้วไพ่ที่ขึ้นมาก็บ่งบอกว่าคุณสามารถจัดการแล้วก็มีครอบครัว มีคนรอบข้าง support คุณได้เป็นอย่างดีนะคะ อยากให้ไม่ต้องกังวลอะไรเยอะจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีคนที่ยื่นมือเข้ามา support คุณ มีคนเข้ามาแบบคอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแล้วไม่ต้องกังวลอะไรจนเกินไป แต่ว่าสิ่งอะไรที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะ คุณก็ปล่อยให้มันเกิดไปเลย เพราะมันกำหนดไม่ได้เนาะบางครั้งบางอย่างมันอาจจะเหมือนเราก็ไปบังคับไม่ได้อะไรทำนองนี้นะคะถ้าพลังงานของคุณตรงก็ไปฟังกันต่อนะ ในเร็วๆนี้คุณจะได้รับการติดต่อมาจากใครบางคน ขอดูกันก่อนว่าพลังงานของเขาคนนั้นคนที่จะติดต่อมาเป็นแบบไหน คุณลองนึกภาพตามนะ ลองจินตนาการตามนะคะ คนคนนี้เป็นคนไกลค่ะ อาจจะเคยได้คุยกันมาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ไออย่างนี้นะคะ คือให้นึกภาพตามง่ายๆว่าอาจจะเป็นเพื่อนเก่า เพื่อนในที่ทำงาน เพื่อนในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วก็พอมันมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง มีการจบการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างแยกย้าย ในเร็วๆนี้นะคะ คนคนนี้มีโอกาสที่จะติดต่อ มีโอกาสที่จะทักมาหาคุณนะคะสำหรับบางคนอาจจะหมายถึงคนคุยเก่า เป็นคนคุยนะคะ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นเป็นแฟนเนาะเป็นคนคุยก็ได้เหมือนกันนะคะ energy หรือพลังงานของเขาอะเขาเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว เป็นคนที่ปากไว พูดอะไรบางครั้งไม่ค่อยคิดสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เวลาที่คุณอยู่กับเขาอะคุณจะรู้สึกว่าโอ้โฮพลังงานเขาเยอะมากๆเลยพลังงานเขาล้นเหลือมากๆคือเขาทำอะไรได้หลายๆอย่างพร้อมๆกันแล้วคุณรู้สึกแปลกใจว่าเขาไม่เหนื่อยเหรอ <laughs> ทำไมเราเหนื่อยจังเลยทำไมเขาพลังงานเยอะขนาดนี้นะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าหากคนคนนี้เขาเหนื่อยเขาล้า คนคนนี้จะเป็นคนที่ปลีกตัวปลีกวิเวกไปเลยก็คือไม่ได้อยู่ในกลุ่มแล้วถ้าเหนื่อยก็คือ ไปนอนถ้าเหนื่อยก็คือหนีไปอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปพักอยู่แบบมุมห้องมุมใดมุมหนึ่งอะไรประมาณนั้นเลยนะคะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อคะเขาจะติดต่อมาหาคุณทำไม อย่างที่บอกไปบางคนเป็นเพื่อนเก่าเนาะบางคนเป็นคนคุยเก่าก็ได้เช่นกันนะคะติดต่อมาเพราะ สำหรับบางคนเขาต้องการที่ปรึกษา การที่เขาติดต่อมามันเป็นในลักษณะของการที่เขาต้องการใครบางคนหรือว่าใครสักคนหนึ่งที่คอยรับฟังปัญหาหรือว่ารับฟังเรื่องราวอะไรจากเขาต้องการที่ปรึกษาแล้วเขาก็มองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆเขามีปัญหาปุ๊บนี่เขานึกถึงคุณเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณน่าจะให้คำตอบกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับเขาได้เป็นอย่างดีแล้วก็คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นน่ะเขาก็อยากได้มุมมองที่มันเป็นมุมมองแบบพลังงานบวกมุมมองบวกๆจากคุณอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วจะเป็นอย่างไรคะ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อ โอเคสำหรับแฟนเก่านะคะคนคุยเก่า มองว่ามีการพูดคุยกันในครั้งนี้ความสัมพันธ์มันก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะพัฒนาหรือว่ายังไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบว่ากลับมาคบกันแต่ว่ามีการคุยกัน เขารู้สึกดีคุณเองก็น่าจะรู้สึกดีเหมือนกัน เหมือนในความสัมพันธ์ถ้าคุณเป็นแฟนเก่าเป็นคนเก่าเป็นคนคุยเก่าอะนะคะมองว่าความสัมพันธ์อาจจะมีการได้คุยกันก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ได้เห็นถึงการที่จะได้พัฒนาหรือว่าเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอะนะคะสำหรับคนที่เป็นเพื่อนเก่าล่ะคะเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อนเก่า อ่ะโอเค อือฮึ ถ้าเป็นเพื่อนเก่าถ้าในมุมมองของเพื่อนจริงๆอะคุณก็จะได้คุยกับคนนี้มากขึ้นหมายถึงว่าถ้าเป็นเพื่อนแบบเพื่อนจริงๆไม่ได้คิดอะไรที่มันเกินเพื่อนอะมองว่า คุณก็จะได้คุยกับเขามากขึ้นแล้วเหมือนมันอาจจะมีบางอย่างที่ได้เปิดใจคุยกันมากขึ้นก่อนหน้านี้คุณอาจจะ ทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นในลักษณะที่ ไม่คุยกันแล้วก็อยู่ๆก็เฟดตัวกันออกไปหลังจากนี้ก็จะได้ทำความเข้าใจกัน ได้เปิดอกคุยกันเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนน่ะค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ